ปะ
โอ้ยคือยังไงอ่ะพอบาง
อืมแต่คือการด่าคนอีสานกว้างๆฟ้องไม่ได้แต่ว่าทำคนอีสานช้ำใจทั่วประเทศนะ
ไม่ผม <laughs> ผมขอโทษครับอันนี้ <laughs> ไม่ ขอโทษด้วยขอโทษด้วย
ถามเดี๋ยวแม่ทุบนะไม่ขำนะอันเนี้ยเขารอฟังการขอโทษอย่างใจจริงอย่างจริงใจของเราอยู่รู้ปะ
โอ้ยคือยังไงอ่ะพอบางคนอ่ะผมขอโทษไปอ่ะเขาก็ไม่ได้รู้สึกดีขึ้นหรอกตอนเนี้ยคือ
ก็
แต่ผมอ่ะอยากบอก
เราด่า ขอโทษคำเดียวมันไม่พออ่ะเราเราทำเขาแบบเจ็บช้ำน้ำใจขนาดนั้นนะตอนเนี้ย
เอาอันนั้นผมก็ให้ได้แค่นั้นจะเรียกร้องอะไรกับผมเยอะแยะ
อันนี้ถามก่อนขอโทษจากใจแล้วสำสำนึกไหมครับสำนึก
จะ ผมอ่ะแล้วที่ผมพูดเนี่ยว่าผมมาขอโทษอ่ะผมอยากขอโทษจริงๆไม่ใช่ว่าเสแสร้งขอโทษเพราะกลัวผิดแล้วจะต้องมากราบตีนอะไรอย่างงี้ผมไม่ใช่
เบาๆคือเราเป็นคนหัวร้อนแหละพี่รู้แล้ว อันนี้คือแบบอันนี้ถามตรงๆพี่ไม่ได้แดกดันหรืออะไรนะ เราเป็น hyper หรือเป็นโรคอะไรทางจิตปะอันนี้ถามตรงๆไม่ได้กัด
ไม่เลยครับแต่คนที่โดนผมเนี่ยทำให้กระตุกทางจิตและความสำเร็จของผมเนี่ยคือพวกคุณนะที่ทำผมเนี่ยผมสำเร็จนะผมทำให้คนหัวร้อนตามที่ผมต้องการนะแต่คนที่มาแบบว่าให้ค่าพวกผมเนี่ยคือผมว่าแม่งไม่ปกติด้วยซ้ำ
เขาให้ค่าคุณทั้งประเทศแต่ไม่ได้เป็นค่าที่ดีก็คุณไปด่าให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจ
เอ้าก็อย่างอย่างน้อยผมอะต้องการให้เขาหัวร้อนต้องการให้เขาโกรธต้องการให้เขาเกลียดผมทำสำเร็จนี่ เออ
ไปไม่เป็นเลยอ่ะ
อ่ะก็มัน ความคิดไม่เหมือนกันแล้วส่วนจะทำมาหากินอะไรจะนู่นจะนี่อะไรของผมก็ไม่ต้องมายุ่งผมพูดแค่เรื่องของผม
อันนี้มีมีมีตัวตัวตัวปากเองมีได้ติดต่อไปสำนักข่าวไหนหรือมีสำนักข่าวไหนติดต่อจะให้ไปแจ้ง
ชอบมา ก็คือมีมาแต่ผมไม่ไป
แล้วมาหล่อไม่ไปหรอแล้วมาพูดกับพี่
ก็ขึ้นมาเนี่ยผมเห็นพี่พูดอยู่ผมก็เออเดี๋ยวขึ้นมาพูดด้วยก็ได้เพราะว่าผมอ่ะขอพูดเองดีกว่ากับไอ้คนเมื่อกี้คือผมไม่อยากให้พี่ฟังเขา
แต่รู้ใช่ไหมว่าที่ดูกันอยู่เนี่ย ช่องทางพี่สำนักข่าวติดตามกันอยู่เยอะเขาก็อาจจะเอาคำพูดของเรา
ผมไม่รู้จักพี่เลยด้วยซ้ำว่าพี่คือใครอะไรไงหรือว่า
ไม่เป็นไรไม่ต้องรู้จักพี่ก็ได้แต่ก็แค่อยากจะบอกว่า
เออคือไม่คือผมมาขึ้นมาเพราะว่าผมเห็นมีคนกำลังนั่นผมไงครับน้องผมเปิดอยู่
เอาตรงๆนะตอนแรกก็เหมือนจะน่ารักแล้วนะเหมือนขอโทษดีแต่พี่ว่าเราต้องหลีอารมณ์ลงนิดนึง
เออ
ตอนนี้รู้แหละว่ากำลังขึ้น
คือไม่คือพี่เข้าใจไหมผมมาถอยอยู่แล้วแล้วไอ้ไอ้การที่ผมบอกว่าผมขอโทษอ่ะคือผมรู้สึกผิดจริงๆผมขอโทษจริงๆแต่ไอ้
เออ
มึงเป็นไร
กูเป็นศูนย์ กูเป็นศูนย์ศูนย์กูศูนย์ในเมือง กูศูนย์ในเครื่องซักผ้ากูศูนย์ในแฟบกูศูนย์ในโลกนี้ มึงจะใส่หลายแฟบใส่ไปหลายหลายมึงไปซอยมึงขาวขึ้นดอกดำบักดำมึงขี้กระเลือน มึงโซ่กับปวก